จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบูรณาการทุกภาคส่วน ร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาข้อร้องเรียนกรณีเรือขนส่งทำให้ตลิ่งพัง และส่งเสียงดังในเวลากลางคืนในพื้นที่อบต.เกาะเรียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา นายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายให้นางสรัญพัฒน์ประโมทกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหารือการแก้ไขปัญหากรณีเรื่องร้องเรียนเรือพ่วงขนส่งทำให้เกิดตลิ่งพังและส่งเสียงดังในเวลากลางคืนโดยมีนาวาโทรัชตะภกาฟุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาเป็นฝ่ายเลขานุการหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตัวแทนภาคประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอยุธยาได้รับเรื่องร้องเรียนประเด็นเรือพ่วงขนส่งทำให้เกิดตลิ่งพังและส่งเสียงดังในเวลากลางคืนจึงได้เชิญหน่วยงานราชการภาคเอกชนและตัวแทนภาคประชาชนร่วมประชุมบูรณาการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นได้กำหนดให้บังคับใช้กฎหมายสูงสุดกับผู้ที่จอดเรือเกินกว่าหลักเขตที่กำหนดและเสียงดังเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้ในเวลาที่ห้ามเดินเรือเข้าออกโดยทางสมาคมผู้ประกอบการเรือยนต์ลากจูงและผู้ประกอบการเรือจัมโบ้บัสที่ได้รับจะดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องเสียงดังของเรือขนส่งด้วยส่วนระยะยาวมีการวางแผนงานก่อสร้างหลักผูกเรือใหม่ในพื้นที่ว่างเปล่าในปีงบประมาณ 2565 พร้อมนี้ได้มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ระหว่างภาคราชการภาคประชาชนและภาคเอกชนเพื่อเปิดช่องทางการสื่อสารและแจ้งเบาะแสเมื่อพบผู้กระทำผิดให้ได้รับการรับโทษอย่างทันท่วงทีด้วย